คุณเคยไหมคะที่รู้สึกว่าคุณค่าของเราขึ้นอยู่กับผลงาน ความสำเร็จ หรือการได้รับการยอมรับจากคนอื่น เมื่อทำผิดพลาดสักครั้ง ความเชื่อมั่นในตัวเองก็พังทลายลงทันที การพึ่งพาการยอมรับจากภายนอกทำให้เราต้องใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ความกลัวที่จะล้มเหลว และบั่นทอนความสุขที่แท้จริง การเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมากกว่านี้ ไม่ได้หมายถึงการเป็นคนอวดดีหรือหยิ่งยโส แต่หมายถึงการตระหนักถึงคุณค่าที่แท้จริง และไม่มีเงื่อนไข unconditional self-worth ของเรา การเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองอย่างแท้จริง คือความมั่นคงทางอารมณ์ที่มาจากการยอมรับตัวเองในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไร การฝึกฝนนี้เป็นกุญแจสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี การตั้งขอบเขตที่ชัดเจน และการใช้ชีวิตอย่างอิสระจากความคาดหวังของผู้อื่น คลิปนี้จะพาไปเจาะลึกกลยุทธ์ทางจิตวิทยา และเครื่องมือที่เป็นรูปธรรม ที่จะช่วยให้เราสามารถทำลายความเชื่อหลักเชิงลบ สร้างรากฐานของคุณค่าในตนเองที่ไม่ขึ้นอยู่กับใคร และใช้ชีวิตตามความเป็นจริงแท้ของเราค่ะ ส่วนที่ หนึ่ง รากฐาน การทำความเข้าใจคุณค่าที่ไม่มีเงื่อนไข ก่อนที่เราจะสร้างความเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง เราต้องเข้าใจว่า คุณค่าที่แท้จริงของเรานั้นมีอยู่แล้ว โดยไม่จำเป็นต้องพิสูจน์อะไร หนึ่ง แยกแยะคุณค่าในตนเองออกจากความมั่นใจในตนเอง คุณค่าในตนเอง self worth คือความเชื่อว่าเรามีคุณค่าในฐานะมนุษย์ โดยไม่เกี่ยวข้องกับผลงานหรือตำแหน่งของเรา เป็นสถานะที่เป็นอยู่ ความมั่นใจในตนเอง self confidence คือความเชื่อในความสามารถที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้สำเร็จ เป็นทักษะที่ต้องใช้การกระทำ จงตระหนักว่าเราสามารถมีความมั่นใจต่ำในการเล่นดนตรี แต่ยังคงมีคุณค่าในตนเองสูง ในฐานะมนุษย์คนหนึ่ง การทำเช่นนี้เป็นการปลดปล่อยคุณค่าของเราออกจากการตัดสินภายนอก สอง แนวคิดมีคุณค่าเพียงเพราะเป็นเรา The worthy just because concept จงยอมรับอย่างลึกซึ้งว่า การมีชีวิตอยู่ของเราก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เรามีคุณค่า คุณค่าของเราไม่ได้ถูกกำหนดด้วยเงินเดือน ตำแหน่งทางสังคม หรือจำนวนผู้ติดตาม จงฝึกการพูดประโยคนี้กับตัวเองซ้ำๆว่า เรามีคุณค่าในวันนี้ เพียงเพราะเราเป็นเรา การตอกย้ำความเชื่อนี้ช่วยสร้างรากฐานที่มั่นคงและไม่สั่นคลอน สาม. การปฏิเสธระบบคุณค่าแบบมีเงื่อนไข rejecting conditional worth systems จงตรวจสอบว่าในชีวิตของเราได้สร้างเงื่อนไขอะไร ที่ทำให้เรารู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าหรือไม่ เช่น เราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อเราผอมลง หรือเราจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อเราได้รับการเลื่อนตำแหน่ง จงจงใจทำลายเงื่อนไขเหล่านี้ และยอมรับว่าคุณค่าของเราไม่สามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ด้วยความสำเร็จหรือความล้มเหลวภายนอก สี่. การใช้ความเป็นมนุษย์ร่วมกันเป็นเครื่องยืนยัน Using common humanity as affirmation เมื่อรู้สึกว่าตัวเองไม่ดีพอ จงเตือนตัวเองว่าความไม่สมบูรณ์แบบนั้นเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ทุกคน เราไม่ได้อยู่คนเดียวในการต่อสู้ ความล้มเหลวและความผิดพลาด ไม่ใช่สัญญาณว่าเรามีข้อบกพร่อง แต่เป็นสัญญาณว่าเราเป็นมนุษย์ การเชื่อมโยงกับความเป็นมนุษย์ร่วมกัน ช่วยลดความรู้สึกโดดเดี่ยวและความละอาย ส่วนที่ สอง การท้าทายความเชื่อหลักเชิงลบ คุณค่าในตนเองที่ต่ำมักมีรากฐานมาจากความเชื่อหลัก หรือ core belief ที่ถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็ก เราต้องระบุและท้าทายความคิดเหล่านี้อย่างเป็นระบบ ห้า. การระบุความเชื่อที่จำกัดตัวตน Identifying limiting self-beliefs จงระบุว่าประโยคหลักเชิงลบที่เกิดขึ้นในหัวของเราบ่อยที่สุดคืออะไร เช่น เรามันไม่ดีพอ เรามันล้มเหลวเสมอ ไม่มีใครต้องการเรา ความเชื่อเหล่านี้มักจะถูกทำให้เป็นเรื่องจริงในวัยผู้ใหญ่ จงฝึกการจับความคิดเหล่านี้ทันทีที่มันปรากฏขึ้น หก. การใช้บันทึกหลักฐานเพื่อหักล้างความคิด The Evidence Log for Disproving Beliefs สำหรับความเชื่อหลักเชิงลบแต่ละอย่าง จงสร้างบันทึกหลักฐานที่แสดงว่าความเชื่อนั้นไม่เป็นจริง จงจดบันทึกเหตุการณ์เชิงบวกที่เกิดขึ้นในอดีตและปัจจุบันที่ขัดแย้งกับความคิดนั้น เช่น ความคิดคือ เรามันไม่ดีพอ หลักฐานคือเราทำโปรเจกต์ X สำเร็จ เราช่วยเพื่อน Y แก้ปัญหา การมีหลักฐานที่เป็นรูปธรรม ช่วยลดพลังของความคิดเชิงลบ เจ็ด. การเปลี่ยนคำตัดสินเป็นคำอธิบาย Changing judgments to descriptions เมื่อเกิดข้อผิดพลาด จงฝึกการเปลี่ยนจากการตัดสินตัวเอง เป็นการอธิบายสถานการณ์ คำตัดสิน เรามันโง่ที่ทำผิดพลาดแบบนี้ โจมตีคุณค่าในตนเอง คำอธิบาย เราทำผิดพลาดในรายงานนี้ เพราะเราทำงานนี้ในช่วงที่เราอ่อนเพลีย อธิบายการกระทำโดยไม่มีการตัดสินคุณค่า การทำเช่นนี้เป็นการแยกความผิดพลาดออกจากตัวตนของเรา
แปด. การสร้างบทพูดใหม่ที่เสริมสร้างคุณค่า หลังจากหักล้างความเชื่อเก่าแล้ว จงสร้างประโยคยืนยันเชิงบวก ที่เราสามารถพูดกับตัวเองซ้ำๆได้ทุกวัน เช่น เราคู่ควรกับความรักและความสุข เราทำดีที่สุดในทุกสถานการณ์ เราให้คุณค่ากับความพยายามของเรา การพูดบทพูดใหม่นี้ซ้ำๆ เป็นการเขียนโปรแกรมใหม่ให้กับจิตใต้สำนึกของเรา ส่วนที่ สาม การสร้างเกราะป้องกันจากการเปรียบเทียบ คุณค่าในตนเองถูกบั่นทอนอย่างรุนแรงจากการเปรียบเทียบชีวิตของเรากับสิ่งที่ดีที่สุดที่เราเห็นจากคนอื่น เก้า การลดการบริโภคสื่อที่สร้างการเปรียบเทียบ จงจงใจลดเวลาที่เราใช้ในการดูโซเชียลมีเดียที่ทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตของเราไม่ดีพอ ภาพลักษณ์ที่เราเห็นบนโลกออนไลน์ มักจะเป็นเพียงส่วนที่ถูกตัดต่อของความเป็นจริง การตัดขาดจากแหล่งข้อมูลที่กระตุ้นการเปรียบเทียบ คือการปกป้องคุณค่าในตนเองของเรา สิบ การเปลี่ยนตัวชี้วัดภายนอกเป็นตัวชี้วัดภายใน จงหยุดวัดความสำเร็จและความสุขของเราด้วยตัวชี้วัดภายนอก เช่น ยอดขาย ตำแหน่ง จำนวนไลค์ และเปลี่ยนไปใช้ตัวชี้วัดภายใน เช่น ความซื่อสัตย์ต่อตัวเอง ความขยันหมั่นเพียร ความเมตตา ความสมดุลในชีวิต การวัดคุณค่าด้วยสิ่งที่เราควบคุมได้ จะทำให้คุณค่าของเรามั่นคง สิบเอ็ด การยอมรับเส้นทางที่แตกต่าง จงตระหนักว่าความสำเร็จหรือความสุขของเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกับของใคร จงฝึกการชื่นชมความสำเร็จของผู้อื่น โดยไม่ลดคุณค่าของตัวเอง การยอมรับว่าชีวิตของเรากำลังดำเนินไปในเส้นทางที่ถูกต้องสำหรับเรา แม้ว่าจะแตกต่างจากกระแสสังคม เป็นสัญญาณของความเชื่อมั่นในคุณค่าที่สูง สิบสอง การใช้การขอบคุณความไม่สมบูรณ์แบบ แทนที่จะพยายามซ่อนความไม่สมบูรณ์แบบของเรา จงฝึกการขอบคุณสิ่งเหล่านั้น เพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรามีเอกลักษณ์และเป็นมนุษย์ การยอมรับและชื่นชมความบกพร่องของเรา คือการแสดงให้เห็นถึงความรักและคุณค่าในตนเองที่ไม่ต้องมีเงื่อนไข ส่วนที่ สี่ การลงมือทำเพื่อเสริมสร้างคุณค่า แม้ว่าคุณค่าในตนเองจะเป็นสิ่งที่มีอยู่แล้ว แต่การลงมือทำตามคำพูดของเราจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้ความเชื่อนั้น สิบสาม ความสมบูรณ์ในการกระทำ การเชื่อมั่นในคุณค่าของตนเองมาจากที่เราทำตามคำพูดของเรา และทำในสิ่งที่เราบอกว่าเราจะทำ การรักษาความสมบูรณ์ระหว่างคำพูดและการกระทำเล็กๆ น้อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น ตื่นนอนตรงเวลา ทำงานที่สัญญาไว้ เป็นการส่งสัญญาณให้จิตใต้สำนึกของเราว่า เราเป็นคนที่น่าเชื่อถือและมีคุณค่า สิบสี่ ความเชี่ยวชาญสร้างความมั่นใจ จงเลือกงานเล็กๆ ที่เราสามารถทำสำเร็จอย่างชัดเจน และทำให้สำเร็จด้วยความละเอียดและคุณภาพ การสร้างความรู้สึกเชี่ยวชาญในงานเล็กๆ น้อยๆ จะค่อยๆ สะสมเป็นความมั่นใจโดยรวม การมีทักษะที่เป็นรูปธรรมบางอย่าง ช่วยให้เรามีความเชื่อมั่นที่มั่นคงและจับต้องได้ สิบห้า การกำหนดความท้าทายที่เน้นความพยายาม จงตั้งเป้าหมายที่เน้นที่ความพยายามไม่ใช่ผลลัพธ์ เช่น เราจะทุ่มเทให้กับการเรียนรู้ทักษะใหม่นี้เป็นเวลา สามสิบ นาทีทุกวัน แทนที่จะเราจะต้องเก่งเรื่องนี้ภายในหนึ่งเดือน การให้คุณค่ากับความพยายามและกระบวนการ คือการแสดงให้เห็นว่าคุณค่าของเราอยู่ที่ความมุ่งมั่น ไม่ใช่แค่ผลสำเร็จ สิบหก การบันทึกความพยายาม ในสมุดบันทึกของเราจงบันทึกความพยายาม ความกล้าหาญและความมุ่งมั่นของเราในแต่ละวัน แม้ว่าผลลัพธ์จะไม่ดีก็ตาม จงให้ความสำคัญกับการเดินทางของเรา การทำเช่นนี้เป็นการฝึกให้สมองของเรา ให้คุณค่ากับการกระทำของเราอย่างยุติธรรม โดยไม่รอให้ผลลัพธ์สุดท้ายมาตัดสิน ส่วนที่ ห้า วินัยในการดูแลตนเองทางอารมณ์ ความเสถียรของคุณค่าในตนเองต้องมาจากการที่เราปฏิบัติต่อตัวเองอย่างอ่อนโยนและให้ความเมตตา
สิบเจ็ด การเปลี่ยนจากการวิจารณ์ตัวเอง เป็นการเห็นอกเห็นใจตนเอง เมื่อเกิดข้อผิดพลาด จงถามตัวเองว่าเราจะพูดกับเพื่อนสนิทที่ทำผิดพลาดเดียวกันนี้ว่าอย่างไร จงฝึกการใช้คำพูดที่ให้กำลังใจ และเมตตากับตัวเอง ในแบบที่เราจะใช้กับเพื่อนรัก การปฏิบัติเช่นนี้จะช่วยให้เราฟื้นตัวจากความล้มเหลวได้เร็วขึ้น และเสริมสร้างความรู้สึกว่าเราเป็นมิตรที่ดีที่สุดของตัวเอง สิบแปด การสร้างช่วงเวลาการชาร์จพลังที่บริสุทธิ์ Creating Pure Recharge Time จงกำหนดเวลาที่เราจะทำสิ่งที่ทำให้เรามีความสุขอย่างแท้จริง โดยไม่มีเป้าหมายหรือความคาดหวังใดๆ เช่น การเดินเล่น การอ่านหนังสือเพื่อความบันเทิง การทำงานอดิเรก การให้เวลาตัวเองในการเติมพลังอย่างบริสุทธิ์ คือการแสดงให้เห็นว่า ความต้องการของเรานั้นสำคัญและมีคุณค่า สิบเก้า การให้อภัยตัวเองอย่างรวดเร็ว Practicing rapid self-forgiveness จงยอมรับว่าทุกคนทำผิดพลาด การติดอยู่กับความรู้สึกผิดในอดีต คือการทำลายคุณค่าในตนเอง จงฝึกการให้อภัยตัวเองอย่างรวดเร็วสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น การให้อภัยคือการตัดสินใจที่จะปลดปล่อยตัวเองจากอดีต และอนุญาตให้ตัวเองดำเนินชีวิตต่อไปอย่างมีคุณค่า ยี่สิบ การยอมรับความต้องการทางอารมณ์ Accepting emotional needs จงรับรู้และยอมรับว่าเรามีความต้องการทางอารมณ์ เช่น ต้องการความรัก ความชัดเจน ความสงบ ความปลอดภัย การยอมรับความต้องการเหล่านี้ โดยไม่รู้สึกละอายหรืออับอาย คือการยอมรับว่า เรามีคุณค่าพอที่จะมีความต้องการเหล่านี้ และเรามีสิทธิที่จะพยายามตอบสนองความต้องการเหล่านั้น ส่วนที่ หก การสร้างขอบเขตที่ชัดเจน การเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง แสดงออกมาอย่างชัดเจนที่สุดผ่านขอบเขต boundaries ที่เรากำหนด ยี่สิบเอ็ด การใช้การสื่อสารแบบยืนยันตนเอง assertive communication จงฝึกการสื่อสารความต้องการ ความคิด และความรู้สึกของเราอย่างชัดเจน ตรงไปตรงมา และสุภาพ หรือ assertive โดยไม่ก้าวร้าวหรือยอมจำนน การยืนยันตนเองคือการแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่า เราเคารพตัวเองและคุณค่าของเรา และไม่ยอมให้ใครก้าวข้ามขอบเขตของเรา ยี่สิบสอง การตั้งขอบเขตเวลาและพลังงาน Setting time and energy boundaries จงตระหนักว่าเวลาและพลังงานของเรามีจำกัดและมีคุณค่า จงฝึกการปกป้องสิ่งเหล่านี้ ด้วยการปฏิเสธคำขอที่ต้องใช้พลังงานมากเกินไป หรือคำขอที่ไม่ได้สอดคล้องกับคุณค่าของเรา การแสดงให้เห็นว่าเรารักษามูลค่าของเวลาของเรา คือการยืนยันคุณค่าของเราเอง ยี่สิบสาม การสร้างชุมชนที่ให้คุณค่า Building a value affirming community จงเลือกที่จะใช้เวลากับคนที่มองเห็นคุณค่าของเรา สนับสนุนการเติบโตของเรา และปฏิบัติต่อเราด้วยความเคารพ จงหลีกเลี่ยงหรือจำกัดความสัมพันธ์กับคนที่ทำให้เรารู้สึกว่า เราต้องพิสูจน์ตัวเอง หรือคนที่บั่นทอนความรู้สึกมีคุณค่าในตนเองของเรา ยี่สิบสี่ การฝึกการรับคำวิจารณ์โดยไม่แตกสลาย Receiving criticism without breaking เมื่อได้รับคำวิจารณ์ จงแยกแยะระหว่างคำวิจารณ์ต่อผลงาน กับคำตัดสินตัวตนของเรา การมีคุณค่าในตนเองสูง ช่วยให้เราสามารถรับฟังคำวิจารณ์อย่างสงบ สกัดเอาข้อมูลที่มีค่าออกมา และปล่อยส่วนที่เป็นการตัดสินไปได้ โดยไม่กระทบต่อความรู้สึกมีคุณค่าในตนเอง การเป็นคนที่เชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเองมากขึ้น คือการตัดสินใจที่จะเปลี่ยนจากการแสวงหาการอนุมัติภายนอก มาเป็นการยอมรับและรักตัวเองอย่างไม่มีเงื่อนไข ค่ะ จงเริ่มต้นวันนี้ด้วยการฝึกการให้อภัยตัวเองอย่างรวดเร็วสำหรับความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆ และสร้างบันทึกหลักฐานที่หักล้างความเชื่อหลักเชิงลบของเรา การลงทุนในคุณค่าในตนเอง คือรากฐานที่มั่นคงที่สุดสำหรับการใช้ชีวิตที่มีความสุขและเติมเต็มค่ะ